ไป ชักพระไป
องค์การบริหารส่วนตำบลอุไดเจริญ อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ขอเชิญทุกท่านร่วมเที่ยวงานประเพณีชักพระปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ไร่สาธิต ตำบลอุไดเจริญ อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล อีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาติดตามชมรายละเอียดกันนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยเราออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีการนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งในช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเจอเจอทางช่อง YouTube อื่นๆ ก็ฝากมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ งานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆ หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานอื่นๆนะครับ งานศพงานบวชงานแต่งงานเลี้ยงน้ำชางานขึ้นบ้านใหม่งานอื่นๆครับ ฝากคุณผู้ชมฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการรับบริจาคเลือดนะครับ หรือข่าวอื่นๆครับที่มันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน อันเนี้ยผมก็ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นการฝากข่าวไว้ที่ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เหมือนกันนะครับ ในเพจ Facebook ของสลาวุธคอมพิวเตอร์สตูลที่เป็นของสาขามะนัง ศูนย์เจ็ดสี่ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะฝากข่าวไว้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมา แล้วก็นำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีหลากหลายช่องทางนะครับในการร่วมกันฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นการร่วมกันลงโฆษณาครับ สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือจะแบ่งเป็นเทปเทปเทปหนึ่งเทปหนึ่งเทปก็ได้เหมือนกันนะครับ เทปละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะมีการโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของการโพสต์ประชาสัมพันธ์เนี่ยกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ อยู่สไลด์ไหนแล้วไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยหาสไลด์ก็แล้วกันนะครับ ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ การร่วมลงโฆษณากับทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ก็เดือนละเดือนละเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นวันวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ในหนึ่งวันเนี่ยเราโพสต์ให้คุณผู้ชมเนี่ยประมาณสองรอบถึงสามรอบนะครับ แล้วแต่วันว่าสามารถจะโพสต์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ที่หลักๆยืนพื้นอยู่ก็ประมาณหนึ่งรอบถึงสองรอบนะครับ ในการโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชม ถามว่าโพสต์หนึ่งรอบนั้นได้เยอะไหมก็หลายหลายครั้งอยู่นะครับ ในหนึ่งรอบเนี่ยมันจะมีหลายเพจนะครับ ในหนึ่งรอบมีหลายเพจ Facebook มีหลายกลุ่ม Facebook แล้วก็มีหลายสื่อโซเชียลนะครับ รวมๆแล้วรอบหนึ่งก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยครั้งนะครับ ในการโพสต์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 ในแต่ละรอบนะครับ ก็จะแบ่งรอบในการโพสต์ก็อยู่ที่รอบเช้ารอบเที่ยงแล้วก็รอบเย็น นะครับ อันนี้คือหลักๆหลักๆคือรอบเช้ารอบเที่ยงรอบเย็นนะครับ แต่เวลาโพสต์เนี่ยก็วันหนึ่งประมาณประมาณสองรอบขึ้นนะครับ ประมาณแล้วแต่ว่าช่วงจังหวะ จริงๆแล้วมีการโพสต์แซมแซมเสริมเสริมเข้าไปด้วยนะครับสำหรับการร่วมกันลงโฆษณากับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เดี๋ยวผมค่อยขึ้นรายละเอียดให้กันแล้วกัน ผมจำสไลด์ไม่ได้ว่าอยู่อันไหนนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของเรานะครับอ่ะเมื่อกี้หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเสียงใครนะครับที่เป็นอ่าเสียงอ่าบอกว่าไปชักวาเออไป <laughs> ไปชักชักพระกันนะครับอ่าเป็นเสียงของอ่า คุณเอสันติภาพนะครับ คุณผู้ชมไปหาดูในเพลงเพลงชักพระนะครับ มันจะมีอ่าหัวพูดขึ้นมาบอกว่าไปชักพระกันนะครับ นี่คืออ่าหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าใครนะครับ เปิดหัวเทปให้เมื่อกี้ไปชักพระกันนะครับ อ่าสำหรับประเพณีชักพระนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับอ่าการชักพระก็ที่องค์การบริหารส่วนตำบลอุไดเจริญนะครับ เขาจัด งานลากพระชักพระขึ้นนะครับ ที่ไร่สาธิตอยู่ที่ตำบลอุไดเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ ตรงบริเวณสระน้ำไร่สาธิตนะครับ โดยงานก็จะเริ่มกันวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด นั้นเนี่ยก็จะมีการแสดงรองแงงคณะน้องบี แล้วก็วันที่ สิบแปด นั้นจะเป็นพิธีเปิด แล้วก็การแสดงต่างๆนะครับ ส่วนวันที่ สิบเก้า นั้นก็จะเป็นการแสดงต่างๆนะครับ อาจจะเป็นกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มประชาชนกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นนะครับ ในการแสดงกิจกรรมต่างๆครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ครับ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ สำหรับน้องๆวัยรุ่นกับศิลปินวงก้อยกินนารีนะครับ ปะทะด้วยวงเพอนะครับ วงเพอปะทะวงก้อยกินนารีนะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาด ส่วนบัตรผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับ บัตรเข้าประตู แต่เขาบอกว่าบางท่านบอกว่าเข้าชมฟรี แต่ผมบอกว่างานนี้น่าจะ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตนี้น่าจะเก็บบัตรนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปก็พาเงินเผื่อไปด้วยนะครับ เผื่อเขาเก็บบัตร แต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาเก็บบัตรนะครับ ไม่แน่ใจว่าร้อยหรือร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ในส่วนของอ่าการเข้าชมคอนเสิร์ตวงก้อยกินนารีปะทะวงเพอ วงเพอปะทะวงก้อยกินนารีวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่งานชักพระไร่สาธิตครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็พาเงินไปด้วยนะครับ เผื่อเขาเก็บบัตรค่าผ่านประตู แต่ทุกๆปีที่ผ่านมาเขาเก็บบัตรค่าผ่านประตูนะครับ ส่วน อ่าอื่นๆนั้นน่ะเป็นการดูฟรี นะครับ แต่ทุกปีที่ผ่านมาคือเก็บบัตรเก็บเงินค่าผ่านประตูนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็พาเงินเผื่อไปด้วยสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สำหรับงานที่ ไร่สาธิตนะครับ งานประเพณีชักพระงานลากพระนะครับ อ่าซึ่งจะมาถึงกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมงานไปเดินเที่ยวชมงานกันได้เลย ส่วนแม่ค้านะครับ ถ้าต้องการที่จะติดต่อออกบูธจำหน่ายสินค้าก็ติดต่อกับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า ห้ ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์แปด กันได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์อีกอันหนึ่งนะครับก็คือร่วมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนที่จังหวัดลพบุรีนะครับจะทำการทอดผ้าป่ากันขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คือประมาณสัปดาห์หน้า นะครับวันนี้เราบันทึกเทป แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คุณผู้ชมนะครับ ไปร่วมทอดผ้าป่ากันได้เลยนะครับเพื่อการศึกษานำเงินเพื่อใช้ในการสนับสนุนการศึกษานักเรียนตาบอดและตาบอดพิการซ้ำซ้อนนะครับ โดยกำหนดการนะครับคร่าวๆก็คือเวลา เก้าโมงเนี่ยก็จะทำการเตรียมขบวนตั้งองค์พระป่าสามัคคีแล้วก็เวลา สิบนาฬิกาก็ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ แล้วก็ถวายผ้าป่านะครับ แล้วก็เวลา สิบสองนาฬิกา แขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมกันรับประทานอาหารร่วมกันนะครับสำหรับท่านที่ไม่สามารถที่จะไปร่วมกับ ที่โรงเรียนกันได้ก็สามารถที่จะทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกันได้เลยนะครับธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก ชื่อบัญชีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีนะครับย้ำเลขบัญชีธนาคารอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการร่วมกัน ร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาในครั้งนี้นะครับธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก ชื่อบัญชีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีนะครับนี่คือ ข่าวที่ฝากกันเข้ามาคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้กับทางโรงเรียนนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง ครับโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีนะครับ นี่คือข่าว งานบุญที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในเทปนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดครับสำหรับการร่วมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับนี่ครับสำหรับท่านที่ต้องการจะร่วมกันลงโฆษณากับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับในสื่อโซเชียลทุกๆรูปแบบของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์นะครับก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทหรือจะเป็นวันวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับเราโพสต์ให้กับคุณผู้ชมทุกวันวันละหนึ่งรอบขึ้นไปนะครับก็แล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ย มีข่าวที่จะให้กับคุณผู้ชม มีข่าวที่จะให้โพสต์ประชาสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนนะครับก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณสักสองรอบสามรอบนะครับเฉลี่ยประมาณนี้นะครับต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดได้เลยกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับเขารับงานลงโฆษณากันด้วยนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นครับทางค่ายของอินเทอร์เน็ตนะครับของ ดี แท็ก ในอ่าไม่ใช่สิของ เอ ในระบบเติมเงินนะครับตัวนี้เป็นโฆษณาแฝงคุณผู้ชมกดสมัครตามรายละเอียดตรงนี้กันได้เลยนะครับไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเป็นโฆษณาแฝงแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เอ ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วคุณผู้ชมกดกันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเช่นกันนะครับเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันครับอ่าตัวนี้จะดีหน่อยก็คือโทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก อย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเหมือนกันครับตัวนี้เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ตัวนี้จะเป็น เอ ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็เหมือนกันครับแบบหนึ่งวันสองวันสามวัน นะครับก็กดสมัครกันได้เลยครับ แล้วก็จะเป็น สามจี กับ สี่จี นั่นเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับแต่ถ้าเป็น ห้าจี เขาจำกัด หนึ่ง จี บี ต่อหนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับตัวนี้จะเป็น True ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยเช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็น True ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับก็กดกันได้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น True ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็ ยี่สิบ เมกะบิต per sec ห้าร้อยเก้า บาทนี้เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับแล้วก็ ได้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับตัวนี้จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินครับก็เหมือนกันครับ ก็เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยเหมือนกันนะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลกันได้เลยนะครับก็ เพจ Facebook ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับก็คือเพจนี้ครับนี่ครับเพจนี้ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลสาขามานังตรงนี้นะครับจะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับถ้าเป็นติดต่อทางไลน์ก็ได้ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นี้ add ไลน์กันได้เลยเช่นกันนะครับหรือจะโทรและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เหมือนกันนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ครับ S A R A W U T C O M P U T R นะครับติดต่อทางไลน์คุณผู้ชมต้องมีโปรไฟล์ด้วยนะครับโพสต์โปรไฟล์ไว้ นะครับแล้วก็มีรูปที่เป็นรูปคนของคุณผู้ชมจริงๆนะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะบล็อกออกจากระบบนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะสกรีนสแกนคนที่ต้องการจะมาเป็นเพื่อนจริงๆนะครับประเภทที่ ลาย ลายเถื่อนๆอะไรแบบนี้นะครับลายเถื่อนๆลายมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการนะครับเดี๋ยวเขาก็จะบล็อกกันหมดนะครับไอ้พวกที่ตอนแรกๆตอนตอนขอเป็นเพื่อนแรกๆเนี่ยเป็นหน้าคนสักพักหนึ่งกลายเป็นรูปหน้าหมาขึ้นมาเนี่ยอันนี้เขาก็จะไม่เอาเป็นเพื่อนนะครับเขาไม่ต้องการเป็นเพื่อนหน้าหมานะครับก็เป็นต้องการที่จะเป็นหมากับเพื่อน นะครับ เขาไม่ต้องการที่จะเป็นเพื่อนกับคนหน้าหมาแบบนี้นะครับเออด่าแบบนี้ดีกว่าครับหลอกด่าไปในตัวนะครับประเภทที่แรกๆมาเนี่ยใช้โปรไฟล์เป็นหน้าคนดีเลยครับพออยู่ไปสักพักหนึ่งนะครับสักสองเดือนนะครับหรือบางทีหนึ่งสัปดาห์เปลี่ยนรูปโปรไฟล์จากหน้าคนเป็นรูปหน้าหมากันนะอันนี้เขาไม่เอานะครับประเภทคนหน้าหมาเนี่ยเขาไม่เอานะครับหลอกด่าไปในตัวเลยครับ อ่ะฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับก็สามารถที่จะกดติดตามกันได้เลยครับขอบพระคุณในหลายๆท่านที่กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาย้ำของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับงานชักพระครับ ชักพระลากพระนะครับแล้วแต่ว่าจะคุณผู้ชมจะเรียกกันนะครับบางพื้นที่จะบอกว่าชักพระบางพื้นที่จะบอกว่าลากพระ นะครับลากพระลากเรือพระชักพระชักเรือพระแล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะออกเสียงครับกับงานประเพณีมันเป็นประเพณีนะครับ มันเป็นประเพณีครับที่เราสืบทอดกัน กันมานะครับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบหนึ่งใช่ไหมครับ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบหนึ่งใช่ไหมครับประเพณีลากพระวันลากพระครับใช่คือออกพรรษาออกพรรษาปุ๊บรุ่งเช้าก็คือลากพระ ใช่ไหม เราปวารณาออกพรรษาเสร็จปุ๊บรุ่งเช้าเราชักพระ ถูกต้องไหมครับถูกต้องมาเลยนะครับ นะครับนี่คือเป็นเป็นประเพณีนะครับการชักพระลากพระครับซึ่งจะจัดกันแบบยิ่งใหญ่ก็คือทางภาคใต้ของเรานะครับจะมีกัน แล้วก็เขาบอกว่าลากพระยิ่งใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับลากพระยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือจังหวัดสงขลาบุญศาสตร์เดือนสิบยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ ของที่ตรังเนี่ยมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับผมจำไม่ได้ที่ตรังเนี่ยนะครับ มีอยู่ครับแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับอันนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ อันเนี้ยมาของเราครับงานประเพณีชักพระนะครับอยู่ที่ไร่สาธิตตำบลอุไดเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับแม่งานก็คืออบต.อุไดเจริญนะครับ ซึ่งงานจะจัดกันวันที่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยในวันที่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นรองแยงคณะน้องบีนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดนั้นจะเป็นพิธีเปิดแล้วก็การแสดงต่างๆนะครับ แล้วก็วันที่สิบเก้าจะเป็นการแสดงต่างๆนะครับของกลุ่มนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบครับยี่สิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงก้อยกินนารีปะทะวงเพ้อนะครับวงเพ้อปะทะวงก้อยกินนารีนะครับ ส่วนสำหรับท่านที่ต้องการจะออกบูธจำหน่ายสินค้าก็ติดต่อโทรศัพท์ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด กันได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ติดต่อออกบูธขายสินค้ากันได้เลยครับตารางเมตรละกี่บาทนั้นไปคุยกันเอาเองนะครับในส่วนของอ่าค่าสถานที่ในการออกบูธขายสินค้าของงานชักพระที่ไร่สาธิตตำบลอุไดเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลครับอย่าลืมอย่าพลาดไปชักพระกันนะครับพี่น้องเฮ้อ